มันไข่เนี่ยบ่ สวยแฮงเป็นหยังล่ะ สัวขึ้นไปเทิงนะ มันต่ำ
พอดีขนาดเลย
ถ้ามันต่ำกว่านี้นะ มันพอนี่อยู่ อันนี้มันก็สูงพอแฮงอยู่เว้ย แหย่ไข่มดแดงจ้า โอ้ย ยังหลายเติบเลยนั่น มันสิก่อหลายแม่เป่ง แม่แดงมันหลายนำ แหย่ให้มันหมดทุกฮังแล้วก็ค่อยมาเทเทื่อเดียว ทุ่งขึ้นไปแห้งๆ เป็นหยังล่ะ มันยังมีอยู่เด้นั่น
เอาอันนี้ครับ
มาเทดิล่ะนี่
เอาที่ข้าง
มีแต่ฮังใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่ง ไข่หมดทุกฮังเอาโลด โอ้ ร่วงลงดินก็พอปานนั้น ถ้าให้เฮาแหย่เฮาสัวสัวสัวขึ้นเลยเด่น โอ้เฮีย ถอยออกแม่เป็นหยังละคนนั่น มันตั้งคักโพด เออ
ตกว่าแม่นบ่อีห่า เลยกอไปหลาย โอ้
โอ้ย หัว โอ้ ถิ่มหมดละ เอาถิ่มหมดแล้ว
อันนี้ก่อนบ่
เคาะ
ใส่น้ำอยู่ซ้ำ
เอาใส่แป้งพี่น้อง บ่ออกง่ายๆ เดี๋ยวมันกออยู่ดีแท้ ตีนมดแดงหยังสิมากอดีแท้
เก็บอันนี้ออกเลยนะ
ติดไข่ เคาะจนว่ายังบ่ออกอยู่
มันเอาพยางปูไว้เลยเนาะปาดออก
ถ้าเราเอาแป้งใส่แม่มันก็บ่ตาย มันก็ไปเฮ็ดรังใหม่เอาไว้ให้เราได้กินอีก
มันง่ายกว่าใส่น้ำพร้อมแยกแม่กับลูก
ถ้าเอาใส่น้ำมันสิแยกยาก
ไข่ก็เปื่อยไข่แตกเปื่อยไว้
เฮ็ดแบบนี้มันง่ายดีพี่น้อง แม่มันก็สิไต่ออกมาทางข้าง แม่มันสิไต่ออกแต่แม่มันเด้พี่น้อง มันอยู่รอบทางข้าง เราก็เอาแต่แม่มันออก ไข่ก็ยังคือเก่า แต่ว่าแม่เป้งมันบ่อยู่ แม่เป้งมีแต่สิออก คนแหย่ก็แหย่บ่หมดพอฮัง มันเกาะเหนียวพี่น้อง มันเกาะกันอุ้มปุ่มเลย มันบ่คือตอนแล้ง ถ้าเราแหย่ไปมันสิสะออก แม่มันสิสะออก อันนี้แหย่ไปแม่จับกันเป็นก้อนเป็นก้อน สั่นยาก เออ สั่นแบบนั้นล่ะ
สั่นแฮงมันก็บ่เข้านี่แหล้ว
เขาก็ตายอีกอะ โอ้ย คุลงดินขาวจนพูน
นั่นพอแล้ว
เบิ่งติล่ะ ระปกระเปกอยู่ สั่นมันโลด ว่าแต่มันหมดจากฮัง เบิ่งนาเขาพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไถหว่านเด้นี่ เกิดเขียวอุ้มทุ่มดีขนาด
โอ้ เนาะ อีก เอ้า หัวมึงหลบไปยังไงนี่
เอ้า
เออ
ไป วางแป๊บนึงเด้อพี่น้อง วางแป๊บนึง โอ้ย
ผักแกนขมมันยังบ่กินดอก ตัดหันตัดนี่ โอ้ งามหน้าเขางามเลยเอง หน่อใหญ่ หาลกเอากินบ่
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง